เฮ้ยเรียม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  เรียม เรียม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 อย่าโดดอย่าโดด
พี่องศา
เฮ้ยเจษ เรียมอยู่ไหนอะฉันจะไปหาเรียม
ตอนแรกอยู่โรงพยาบาลพี่แต่ตอนเนี้ยพี่เรียมหายไปแล้ว
หายไปเหรอ
เออพี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วพี่ขึ้นมาก่อนเลยอะ
ไปเลย
เรียม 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 เรียม
เรียมเรียม โทษครับ เรียม เรียม เรียม
เฮ้ยเจษขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ป่าวะ
มันก็ได้แค่นี้พี่
โอ๊ยไม่ไหวแล้วมึงจอดเลยมึงจอดก่อนเลย จอดเลยจอดจอดจอดเดี๋ยวกูขับเอง เออลง เป็นยัง
เรียม เรียม ทำไงดี เรียม
พ่อเฮ้ย
เจอไหม
แม่เจอไหมอะ
ไม่เจอเจอไหมลูก ทำไงดีอะ เรียมอยู่ไหนอะลูก เจอไหมลูกเจอเรียมไหม
ไม่เจอเลยครับ
ทำไงดีอะ
เราลองเช็คกล้องวงจรปิดดูไหมครับ
ใช่เช็คให้หน่อย เช็คให้หน่อยนะ
สามารถเช็คกล้อง
เรียม
ช่วยกันหน่อยครับมีผู้ป่วยกำลังจะกระโดดตึก
ผู้ป่วย พ่อ
กระโดดตึก
เรียม เรียมเรียมเรียม เรียม
พี่เร็วๆดิ พี่ขับอย่างกับเต่า
เร็วอยู่เนี่ย
ไหนไหมไหนไหนเฮ้ยเรียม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  เรียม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 อย่าโดดอย่าโดด
คุณ
เรียม
เรียม
พ่อ
เรียม
ทำไมมันไม่ได้ยินน่ะ มาดิเดี๋ยวต้อยเรียกเอง
ยังไม่ได้
เดี๋ยว
อย่าโดด
แล้วโบกมือลาพวกเราอะ
อย่า
เรียมคุณอย่าโดดนะ อย่าโดด
ให้โดดเฮ้ยใครจะไปโดดดูมันสูงขนาดเนี้ย
โดดก็ตายสิคุณ คุณใจเย็นๆนะอย่าทำอะไรโง่ๆชีวิตคุณมีค่านะ ชีวิตคุณมีค่า
ท้า อ๋อนี่ท้าเหรอ
เรียมนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะเรื่องเล่นได้แล้ว ถอดหูฟังออกแล้วฟังผม
ถอดหูฟัง
ถอดหูฟังออกหูฟังอ่ะถอดออก ถอดหูฟังออก
ถอดหูฟัง
อ๋อนี่เหรอ
เรียมอย่าโดดลงมานะลูกถึงหนูจะไม่มีมดลูกแล้วแต่หนูมีพวกเราทุกคนที่รักเรียมนะอย่าโดดอย่าโดด
อย่า
โดดนะเดี๋ยวก่อนแม่หนูไม่ได้จะโดดหนูแค่ออกมาเดินเล่น
อ้าว
โอเคโอเคไม่กระโดดก็ดีแล้วแต่ว่าตอนนี้ถอยเข้าไปก่อนยืนตรงนั้นมันอันตรายถอยเข้าไปก่อน
เข้าไป
โอเคโอเคขอบคุณนะที่เป็นห่วงโอเค
แม่
<laughs>
เรียม
เต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะ